ผม
มาวางไว้
เผาเผาถ่านอยู่ตรงไหนครับ
อะไรนะ
เดินไปคุย
เผาเผาอยู่ไหนครับถ่าน
โอ้ผมไม่ได้เผาถ่านผมผมทำฟืน
อ๋อฟืน
ครับพอดีนาผมอยู่บ้านหนองไฮ
ฟืน
บ้านหนองไฮ
บ้านผมอยู่บ้านภาษีแล้วทีนี้
อ๋อ
อ๋อ
มันมีปัญหาเรื่องรถ
ครับครับ
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวผมถ้ายังไงเดี๋ยวผมมากองกองไว้ถ้าพี่จะเอาสักประมาณ ยี่สิบท่อน
เอ่อ
กองกองไว้ก่อนเรื่องไอ้นั้นเดี๋ยวเจอพี่วันไหนเดี๋ยวเรื่องไอ้นั้นค่อยว่ากัน
ครับครับ
ตอนนี้ผม เอาเงินค่าน้ำมันที่ว่าขอตัดไม้ไป
ครับผมครับ
จ้ะจะได้ จ้ะ
เดี๋ยวนี้ถูกป่ะ จากอยู่มั้ง
อืม
กันอยู่
เป็นคนแถวนี้แหละ
คนแถวนี้แหละ
อืม
ในบ้านหนองไผ่
อืม ทำฟืนไม่ได้ทำทาน
ติดไหมทะเบียนติดไหม
ไม่ นี่ไง
ไม่ได้ เดี๋ยว
อ๋อ
ผมจะไปเอาไปฝั่งพวกนู้นอีกน้อง
อืม
ที่แล้ว ตรงนี้ไอ้นี่
อืมขี้เหล็กเหรอ
ไม่คลิก
อ๋ออันนี้มีแต่สด สดสองสามลำ
อันนี้ผมไม่มันไม่ได้คิดอันนี้ผมไม่ได้คิด
อ๋อครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาไม้ อีกต้นที่
อ่ะ
ก็อย่า
ไม่ใช่ต้น
พี่ถ้าถ้าพูดถึงไม่มีใคร ขุดหลุมนี้เดี๋ยว ผมขุดได้นะ
อ๋อถ้าจะขุดหลุมมานะ
อ๋อ
ครับขุดหลุมแบบเอาแล้วแล้วผมเอาเสาวางแล้วก็
ครับ
อืม
ไม่ได้
อ๋อครับ
อันนี้ก็
คิดหลุมเท่าไหร่ครับ
ประมาณ กะไม่ถูกเอาเหมาเลยดีกว่า
อ๋อเหมา
เหมา
วันบ่
น่าจะไปวันหนึ่งวันสามร้อยก็ได้
เท่าไหร่ถ้าเหมา
เอาสามร้อย
มันสามร้อยอ๋อ
ครับ ก็น่าวันหนึ่งน่าจะเสร็จ
อ๋อ แต่เดี๋ยว
วันหนึ่งน่าจะเสร็จ
อืม
เดี๋ยวผมเอามาอีก
ครับ
ตรงนี้กี่ต้น
อันนี้สิบต้นละ
ห้าต้นบ่
ตรงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะไปเอานี่อีกเอ่อ
อ๋อนี่มีอันนี้ด้วย
มีอีกห้าต้น ที่จะกลับบ้านหรือยังฮะหนึ่งสอง
ยังจ้ะอยู่อยู่
สี่
เย็นนั่นแหละ
สี่ต้น
อืม
อันนี้
อ๋อ
น่าจะไม่ได้
อ๋อนี่เอาเอาเอาสี่เนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวถ้าถ้ารอผมเดี๋ยวผมไปเอาอีก
ครับอยู่นี่แหละครับ
ได้ได้ได้ครับ
ไปเอามาเลย